ยายก็ลากของยายมาเลี้ยงวัว
เนี่ย อาชีพเลี้ยงวัว
อาชีพเลี้ยงวัวแล้วนี่ยาย
คุณตาไม่อยู่
ตาก็ไม่อยู่ยายก็เป็นคนดูวัว
ยายเลี้ยงวัว ใช่
นี่เห็นไหม เห็นไหม
อาหารวัวนะคะ อาหารวัว
อาหารวัวผักวัว เอาไปให้วัวกิน
ใช่ ไปกับคุณยายกันเลยนะคะกำลังกินข้าวอยู่นะคะท่านผู้ชมวังหันนี่กินข้าวอยู่สวนปลาเลี้ยวนะคะ คอกก็ติดคอกแพะนะคะ แต่ว่า อยู่ตรงกลางค่ะมันจะมีคอกแพะนะคะ แล้วก็สวนปลาเลียวนะคะ แล้วก็คอกวัวคุณยายนะคะ
บอกวัวคุณยายก็คือ ยายเข็นมาแล้ว
ยายเข็นมาแล้วนะคะ มาเบิ่ง ยายให้
เอามาให้วัวกิน
หญ้าวัวนะคะ ปกติยายปล่อยทุกวันเนาะ
ปล่อยทุกวัน แต่วันนี้ยายไม่ได้ปล่อย
ทำไมวันนี้ไม่ปล่อยอ่ะ
วันนี้เพราะว่ามันเหนื่อยก็เลยหยุดก่อนวันหนึ่ง ปล่อยทุกวันให้กินเป็น
อันนี้คอกวัวของคุณยายนะคะเพิ่งทำเสร็จปีที่แล้วนะยายเนาะ
จ้าจ้า
ปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้ว
สมศรีบอกว่าคอกนี้กลางมุ้งนะคะท่านผู้ชม
กลางมุ้ง
วัวกลางมุ้งนะคะ
นี่
กลางมุ้งข้างล่างนะคะกลางไม่สุด
กลางมุ้งให้กิน กลางให้ไม่ให้ยุงมันเข้า
อ๋อ ข้างล่างไม่ให้ยุงเข้าข้างบนให้อากาศถ่ายเทสะดวกนี่ยาย
ไม่ใช่ ข้างบนก็มีเด็กหนี
นี่ อ๋อ กลางสุดอยู่ค่ะข้างในด้วย กลางหมดเลย
กลางหมดเลย
วัวกลางมุ้ง
วัวกลางมุ้ง
เขาจะกิน หญ้านะคะ กินหญ้านะคะ
กินหญ้า กินหญ้า ยายเป็นคนเกี่ยวให้กินนั่นแหละ ตาไม่สบาย
ตาไม่สบาย
ก็เลยเกี่ยวอันนี้ให้มันกินหญ้านี่กิน
ยายก็เลยเป็นคนเกี่ยว
อะไรต่ออะไรดอก อะไรก็กินหมดแหละวัวนี่ อ้าวกินเลย
ตัวนี้จะเป็นหญ้าเนเปียเนาะยายเนาะ
เกี่ยวหญ้า จ้ายานิเปียนี่แหละ
หญ้าเนเปีย
จ้า
วัวสองตัว แล้วควายล่ะยาย
วัวสองตัวควายไม่มีแล้ว
ควายปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
ยายเหนื่อยก็เลยเลี้ยงแค่นี้แหละ ให้กินไปเรื่อยๆ
เนเปีย
เปียนี่เปีย
อ่อนๆ ไม่ต้องสับนะคะต้นยังอ่อนๆอยู่บ่ต้องสับ
มันอ่อนๆมันกินทั้งต้นเลยเนี่ย
ถ้าอ่อนๆจะกินทั้งต้นเลยนะคะ
กินจนหมดนั่นแหละ โอ้มันจะกินจ้ะ
กินแซ่บ
แซ่บหลาย เอ อยายก็มีอาชีพแค่นี้แหละ
ยายเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้ว
เลี้ยงมา4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว ควายด้วยเนาะยายเนาะ
ขายไปมั่ง
มีควายด้วย
อันนี้ก็เลยเอาไว้แค่นี้แหละ แก่แล้วก็
พอได้กินได้ใช้เนาะยายเนาะ
เลี้ยงไปเรื่อยๆ จ้าจ้า พอได้อยู่ อันนี้ก็ขายไปตัวหนึ่งแล้ว เหลือแค่นี้แหละ
เดี๋ยวอยู่2ตัว ลูกมันตัวเมียไหมยาย
ตัวเมียทั้งคู่เลย ไอ้สีแดงก็ตัวเมียไอ้นี่ก็ตัวเมีย แม่ลูก
ลูกมันคลอดช่วงฝนไหม
จ้าช่วง
อ๋อช่วงฝน คุณยายปลูกหญ้าเนเปียกี่ไร่ กี่งาน งาน
นี่เท่านี้แหละ
พอไหมยายเลี้ยง2ตัวเนี่ย
พอ
พอไหม
พอก็ให้กินรำอันนี้บัง
ยายให้กินอะไรบ้าง ยายให้มันกินอะไรบ้าง
ให้ กิน
ฟาง
ฟาง
กินฟางแล้วก็ กินหญ้าเนเปียแบบนี้
ยา แล้ว ก็ จูงเอาไปมัด
แล้วก็จูงไปมัด แล้วก็วันไหนไม่ว่างก็ค่อยให้กินเนเปียตรงนี้
นั่นแหละ
วันนี้หนาว
วันไหน
วันนี้หนาว
วัน นี้หนาวก็เหนื่อยด้วย
วันนี้หนาวก็เลยเหนื่อย ก็เลยไม่เอา
ก็เลย เอาไว้ในคอกให้มันกิน
เอาไว้ในคอกนะคะ
กินไหนนี่นี่กินฟางกับ นี่เปียนี่แหละ เดี๋ยวให้มันกินนี่
คอกงัวคุณยายนี่ กลางมุ้งนะคะ เขาจะตกใจส้มหน่อยนะคะ เพราะว่า ส้มเป็นคนแปลกหน้ากินก็จะไปแปลกอย่าแค่ดูเฉยๆนี่กลางมุ้งนะคะท่านผู้ชม
กลางมุ้ง
ยุงอย่าได้มายุ่งนะคะ กับคอกนี้
ยุงอย่าได้มายุ่ง
ยุงอย่าได้มายุ่งกับคอกนี้นะเพราะคอกนี้เขากางมุ้งกันนะคะ
ดูมันกินสินี่
สองตัวเหนื่อยไหมยายเลี้ยง
สองตัว
เป็นยังไงเลี้ยงเหนื่อยไหม
ก็พอเลี้ยงพอได้ ปีหนึ่งก็ขายสักตัวหนึ่งไป
ปีหนึ่งขายตัวหนึ่งพอได้ค่าแรงเลี้ยง
จ้ะ
ปีนี้ได้ค่าแรงแล้ว
นั่นแหละ ได้แล้ว
ปีนี้ได้ค่าแรงแล้ว ปล่อยไปกี่บาทยายเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้
ตัว 30,000
30,000นะคะ ตัวเมื่อกี้นี่
ตัวมันไม่ค่อยนี่แหละมันตัว สาว
ตัวสาวสีขาว
ที่ขาว
อันนี้ค่าแรงของ ปีนี้ คนเดียวได้แล้ว30,000อีกตัวหนึ่งไว้ปีหน้า
ได้แล้ว
ปีหน้าค่อยเอาอีก ค่าแรงทำงานคนเดียว
นั่นแหละ
<laughs> ทำงานคนเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ข้อดีของการเลี้ยงวัวไม่ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมยายไม่ต้องแบกถังยาฆ่าแมลงใช่ไหมยายก็เลี้ยงอย่างนี้ทุกวันได้ค่าแรงเป็นปีนะคะ
นั่นแหละ ใช่ ได้เป็นปี ยายไม่รู้จะทำอะไรก็เลี้ยงไปอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ
พามาเบิ่งคุณยายให้อาหารงัวตอนเที่ยงไปแล้วเดี๋ยวส้มไปกินข้าวต่อนะคะ ยายบ๊ายบายจ้า
จ้าจ้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย